เมื่อกี้เติมน้ำมันหนึ่งร้อยสามสิบบาท ได้ สามจุดสองหกหนึ่ง สามลิตรกว่า น้ำมันตอนนี้อยู่ที่ลิตรละ สามสิบเก้าบาทห้าสิบเก้าสตางค์ โอเคครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่อง OOD Happy ครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะไปพาไปชมบรรยากาศ ที่ลำตะคอง ทำไมไปชมบรรยากาศที่ลำตะคอง เราได้ข่าวแว่วๆมาว่าลำตะคองน้ำแห้ง เจอวิกฤตหนักน้ำแห้ง มันเป็นยังไง มันแห้งขนาดไหน เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ ถ้าไงก็ไปกันเลยนะครับผม ไปลำตะคองกัน ตอนนี้เวลาอยู่ที่บ่ายสองโมงห้าสิบนาทีตอนนี้เราอยู่ที่ เลยโคกกวดมาหน่อยหนึ่งเราวิ่งมาจากทางโคราชนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็ไปเจอกันตรง คลองไผ่เลยก็ได้ ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ยิงกันยาวๆเลยครับผม ไปกันเลย ตอนนี้อยู่แถวแถวจะเข้าคลองไผ่ครับ จะมีแหล่งสถานที่ท่องเที่ยว แหล่งหินตัด เอ้ยดูก้อนหิน <laughs> ก้อนหินนี่ครับ เฮ้ยแหล่งหินตัดอยู่นี่ มีคนเที่ยวไหมนี่ไม่มีรถจอดเลย วัดเขาจันงามซ้ายมือนะครับ มีภาพเขียนโบราณ สี่พัน ปี นี่ซ้ายมือ ครับเดี๋ยวเรา ใช้สะพาน กลับรถทางปากช่องนะครับผม ใกล้ถึงแล้วครับผม เราจะเข้าทางท่างอย ท่างอยนะครับ สะพานนี้ก็ กลับรถก็วิ่งไปปากช่องได้นะ วิ่งไปปากช่องได้เลย น่าจะเลี้ยวขวามือนี่นะ ขวามือนี่นะครับผม นี่ สวัส นี่ครับผมกศนตำบลจันทึก นี่นะครับ บ้าน เลี้ยวตรงนี้นะ เลี้ยวตรงกศนตำบลจันทึกนี่ ใช่ไหม โอ้ที่บำบัดจัดน้ำเสีย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูลำตะคองกัน เพราะว่าเกิดวิกฤตน้ำมันแห้ง นะ เราไปชมบรรยากาศเราไปดูที่ว่าน้ำมันแห้งเพราะเรา ตั้งแต่มาอยู่โคราชเราก็ยังไม่เคย ไม่เคยที่จะ ไปดูเลยนะ วันนี้ได้ มีเวลามาดู น้ำลำตะคองเกิดวิกฤต น้ำจึงแห้ง อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านท่างอยนะครับผม ท่างอย อ่ะเราวิ่งตรงไปเลยนะครับผม เข้ามาเราเลี้ยวจากตรงขวามือเราก็วิ่งตรงมาเลย วิ่งตรงไปเรื่อยๆไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยครับผม เฮ้ย หมู่บ้านท่างอยท่าปลา หมู่บ้านนี้นะช่วง เดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยเขาจัดเทศกาลกินปลา ลำตะคองกันนะครับ มีใครได้มาไหมเอ่ย เขาจัดเทศกาลกินปลาถ้าเขาจัดทุกปีนะ จัดทุกปีนะเทศกาลกินปลา แต่ปีนี้ที่ผ่านมาก็เดือนสิงหาที่ผ่านมา จัดเทศกาลกินปลาผ่านมาแล้ว เนี่ยแถวนี้เขาขายปลาด้วยนะ โอ้ปลาขายเต็มเลย มีปงมีปลา ขาย เนี่ยทางมันจะลงไปนะทางมันจะลงไป ท่างอย นี่ครับตั้งแต่จุดนี้เลยนะครับจุดเนี้ยปกติเขาจะมีด่านกั้น เนี่ยร้านค้าที่เห็นนี่คือเขาขายปลานะ ปลามาจากลำตะคอง เขาจะขายปลากัน แต่ตอนนี้ เป็นปลาย่างมั้ง เห็นปลาย่าง ง่วงง่วงง่วง ง่วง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  เนี่ยทางนี้มันจะเป็นเขาว่ามันเป็นอะไรมิตรภาพสายเก่า ถนนมิตรภาพสายเก่า สมัยก่อนอะ เขาใช้ถนนเส้นนี้แหละ ทางก็ไม่ค่อยดี เพราะปกติทางนี้มันเขาไม่ค่อยวิ่งกันแล้วนะ มันเป็นทางสายเก่า ไอ้แถวนี้ปลูกข้าวโพด บรรยากาศดีเนาะ ดูเนี่ย บรรยากาศดีมากโอ้โหมองแบบเป็นที่ทุ่งโล่งเลยอ่ะ มันเป็นทุ่งโล่งอ่ะ บรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะ ใครมีโอกาสช่วงนี้ก็รีบมาหน่อยเด้อ เพราะว่า เราจะมองเห็นบรรยากาศดูเห็นเทือกเขานะ โอ้โหโคตรสวยเลย คือเรื่องของเรื่องมันก็ไม่ดีหรอกเพราะว่า ถ้ามันไม่มีน้ำอ่ะ ผมก็คนโคราชเนี่ยผมก็ใช้น้ำลำตะคองนี่แหละ ถ้ามันไม่มีน้ำผมก็แย่คือกันแหละ แต่ feel feel บรรยากาศน่ะ feel บรรยากาศมันน่ะเห็นไหมโอ้โห มันสวย <laughs> สวยด้วยความขมขื่น ถ้าน้ำมันแห้งมา เราจะเอาน้ำที่ไหนใช้กัน โอ้โหดู ปกติมันจะมีน้ำนะนี่เหรอนี่นี่ เออ ปกติจะมีน้ำนี่ พอน้ำมันแห้งอ่ะโอ้โหดูเป็นทุ่งโล่งเลย ทุ่งสวนหน้าเลย เป็นทุ่งสวนหน้า เนี่ยตรงนี้เขาก็ขายขายคงขายปลากัน เขาขายปลากันเลย นี่ นี่ก็ตั้งร้านจะขายขายอะไรขายทุเรียนไม่ได้มีปลาเนี่ย เออไปเดี๋ยวเราเข้าเข้าไปดูกัน เนี่ยดูนมยุบแห้งหายนะ โอ้มิตรภาพใส่กับ มัน ผมว่ามันไม่ work เลยที่แบบน้ำมันจะหายไปมากขนาดนี้ แล้วทีนี้จะทำยังไงฮะ ฝนก็ไม่ตกแล้งแน่นอนเลยนี่ โอ้ยดูเทือกเขา โอ้ เทือกเขาเที่ยง ส่วนนู้นก็จะเป็นเทือกเขาที่ว่า เราเคยขึ้นไปนะ ขึ้นไป เขา ยู เอฟ โอ ผานางคอย อะไรต่ออะไรนะ เราเคยขึ้นไป โอ้มันถนนอันนี้มัน มันอยู่ในน้ำหรอ แต่ถ้าน้ำขึ้นมันก็ขึ้นเลยแหละเนี่ยเนี่ยแต่เราดูสะพานเลย สะพานผุดเลย สะพานโอ้สะพานยังดีอยู่เลยเนี่ย ถ้ามีน้ำนะ แถวนี้เราก็จะมองไม่เห็นสะพานหรอก น้ำมันจะเต็มเลย ออ โอ้มีหอยด้วย มีหอยขาย โอ้ดูถนนผุดเลยโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ฮะ จับปลากันเต็ม โล่งอ่ะโล่งมากดูถนนโอ้โห โล่งเลย เห็นนกกระยางเลย เห็นนกกระยางเลย โอ้โห นั่นนั่นถนนมิตรภาพ อยู่ขวามือ ถนนมิตรภาพอยู่ขวามือ นี่รอยเขาขุดเพื่อจะทำอะไรหรือเปล่า หรือไม่ใช่ ฝั่งเนี้ยฝั่งขวามือเนี่ย รอยขุดหรือรอยเขาไถ ก็จะปลูกอะไรเลยไหมไม่ใช่หรอก มันเป็นดินที่อยู่ในน้ำไง มันเป็นดินที่อยู่ในน้ำอ่ะไม่ใช่หรอก ที่บอกรอยเขาไถไม่ใช่นะ ไม่น่าใช่อ่ะ มันเป็นพื้นดินเลยที่เขาอยู่ในน้ำอ่ะ นี่ถนนมาถึงมาถึงนี่ เราขับมาถึงสุด สุดทางพอดี นี่ สุดทางตรงนี้พอดีเลย จากนี้เราก็ไปไม่ได้แหละ ยังพอมีน้ำอยู่ แต่ถ้าแล้งอีกก็คงจะ น่าจะ เห็นไปอีกได้เนี่ย ถนนเนี่ย เอ่อ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ที่เราเคยลงมานะ ตรงนี้เนี่ย ผมเคยลงมา แต่ผมก็ตรงนี้มันมีน้ำอ่ะ ตรงนี้น้ำเต็มเลย เคยลงมาตอนเคยทำมาทำคลิปไอ้ลำตะคองอ่ะ คลิปเก่าๆอ่ะ ลองลองไปเข้าไปดูได้ครับผม แต่ผมยืนได้แค่นั้นนะ แต่มันเป็นน้ำไง โอ้แต่นี่มันยุบอ่ะ ยุบมา ยุบลงหมดเลยอ่ะ ยุบหมดเลยนี่ โอ้โห แรงนะผมว่า สภาพถ้าคนยืนได้ แต่คงไม่ลึกหรอก แต่ถ้าใครจะมาเล่นน้ำก็เล่นได้นี่นี่ นี่ สุดแค่ตรงนี้เนี่ย เนี่ย สุดแค่นี้แหละ โอ้ ตรงนี้มันจะสูงหน่อยหนึ่ง โอ้ อากาศดีมาก นั่งเล่นยามเย็นเนาะ ไม่น่าเชื่อนะ ลำตะคอง นู่นน่ะสันเขื่อนอยู่นู่นนู่นนู่น ไม่น่าเชื่อเลยว่าน้ำจะยุบไปเยอะขนาดนี้ โอ้ ในตรงนี้เราจำได้เนี่ย เราเคยลงมาทีหนึ่ง เราเคยลงแล้วเอามอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ตรงต้นมะขามเทศ แล้วก็มามองว่าแถวนี้เป็นน้ำหมดเลย แต่มาตอนวันตอนนี้วันนี้ แต่มาตอนนี้วันนี้คือ มันยุบมาถึง ถึงตรงนี้เลย อันนี้จะเป็นถนนมิตรภาพสายเก่านะ เนี่ย ถนนมิตรภาพสายเก่า โอ้ยังแข็งแรงอยู่นะ โอ้ปลาตายเต็มเลยนี่ ปลา เอาปลาทำไมตายนี่ นี่รอยซากปลานี่ นุ่นปลาน่ะ มันเป็นอะไรตายเหรอ ฮะ น่ะ นี่ มันทำไมตายอ่ะ โอ้ตาปลาตายเต็มเลย แล้วทำไมเขาไม่จับไปกินกัน แต่มันเน่าแล้วแหละตัวเนี้ย ฮะ เขาทำไม มันเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอ ฮะ เนี่ย นี่ปลามันตายนี่นี่ โอ้ตัวนี้ตัวยังใหญ่เลยนี่นี่นี่ โอ้เนื้อ ตัวใหญ่เลยนี่ นี่ อืม ปลาตายอ่ะ ดูดิ ปลานิลนะนี่ ปลานิลตัวยังใหญ่เลย นี่ก็ตัวยังใหญ่เลยนี่ นี่ก็ตัวยังใหญ่เลย หอยนี่หอย หอยก็มี เนี่ย แสดงว่าปลามันเกยตื้นมาสิ ใช่ไหมล่ะ แล้วคนก็จับกันไม่ไหวหรือยังไง มันเยอะกันมากอะ มันเยอะกันมากจนเกยตื้นมา เออ โอ้มีปลาตายด้วยมีปลาตายด้วย ปลาตายให้เห็นเลย โอ้ อันนั้นเขาทำอะไรเขางมทำอะไรงมหอยเลย ฮะ งมหอยใช่ไหม โอ้ปลา มีปลาตายด้วย ลำตะคองเรานะปัจจุบันตอนนี้วิกฤต น่าดูเลย อันนี้เป็นเป็นถนนมิตรภาพสายเก่านะ เนี่ย ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยคือมิตรภาพสายเก่า โน้นยาวไปถึงทางหอยนู่นน่ะ จุดนี้ทางขึ้นทางลงได้นี่ แห้งอ่ะมันยุบอ่ะ น่าเป็นห่วงนะ ผมว่าน่าเป็นห่วง ดูน้ำลมลมแรงด้วยนะ ดูดิ น้ำเหลืออยู่แค่นี้ แล้วก็นู่น สันเขื่อนนู่น กกขาวนู่นน่ะ คนจับปลากันเต็มเลย นู่นเขายายเที่ยงนี่ถนนมอเตอร์เวย์ ถนนมอเตอร์เวย์ น่าเป็นห่วงครับผมถ้าไม่มีฝน แห้งแล้ง เกิดวิกฤตแห้งแล้ง อะไรนะอาริโยเนี่ยโอริโยอาริโย เราก็เรียกไม่ถูกไม่เรียกดีกว่า ขอที่เที่ยงดูสภาพ เห็นถนนมิตรภาพสายเก่าเลย โอเคครับผม เราพามาดูบรรยากาศน้ำรถ วิกฤต ลำตะคอง สภาพ เราก็ไม่เคยเห็นเนี่ยถนนมิตรภาพสายเก่าเนี่ยเราไม่เคยเห็น เราก็เพิ่งเห็นครั้งแรก ในเขาว่าในรอบ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าปีเลยห้าสิบเอ็ดปีเลยนี่ ไม่น่าเชื่อเนาะ โอเคครับ คลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้นะครับผม เทือกเขาสวยนะ หุ่นเขา ยู เอฟ โอ เราเคยไปมาแล้ว ผานางคอย เทือกเขา โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมช่อง YouTube OOD HAPPY คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้เราขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ จาก OOD HAPPY นะครับผม น่าจะเป็นฝนนะ ฝนหรือเปล่าหรือมันขมุกขมัว น่าเป็นห่วง วิกฤตน้ำลำตะคองจริงเลย ขอบคุณครับ เราจะไปขึ้นตรงไหนเนี่ย ขึ้นตรงนี้ก็ได้นะนี่ เขาว่าระยะทางเจ็ดโลอะ ท่างอย ที่เราเข้ามาด้านด้านนู้น คนจับปลากันเต็มเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่สี่โมงห้าสิบหกนาที เราก็ให้ดูบรรยากาศไปเลยนะครับ คนมาตกปลาจับปลากันเต็มเลย แต่ทางนี้ก็ขึ้นได้นะเนี่ย ขึ้นทางนี้เลยดีกว่า ทางนู้นเราไม่ได้ไปนะตรงนี้มีทางขึ้นอยู่ โอเค ขึ้นด้านนี้เลยครับ รถเข้ามากัน เราจะไม่ต้องอ้อมไกล ขึ้นลงทางนี้เลยตรงอันนี้มันผ่านวัดนี่ ใช่ไหมล่ะ อืม ผ่านวัดเลยแหละ ปึ๊บ อันนี้วัดเลยนี่ เราผ่านเข้ามาในวัดเลยนี่นี่ ห้องน้ำวัดของเขามีนะ ถ้าเกิดใครมาก็เลี้ยวมาตรงเข้ามาทางวัดก็ได้นะ ทางวัดก็มีทางลงอยู่ เราไม่ต้องไปเข้าตรงท่างอยก็ได้ เข้าตรงวัดเนี่ยวัดอะไรนี่ เดี๋ยวเราดูชื่อวัดสิ วัดอะไรเอ่ย วัดเขาน้อยคงคารามนะ วัดเขาน้อยคงคาราม ถ้าเกิดใครอยากจะมานะ มาเที่ยวชม วิกฤตน้ำลำตะคอง เราก็มาเข้าตรงวัดเขาน้อยคงคารามได้ ตรงบ่อนเขาขายปลาด้วย ตรงนี้เขาก็มีปลาขาย โอเคครับขอบคุณครับ